สวัสดีครับ พบพ้อพบเจอกันอีกแล้วกับผู้จัดการตามท้องเรื่อง มาเบิ่งมื้อนี้ผู้จัดการสิพาไปเฮ็ดอิหยัง เช่นตามเคยครับ รถครบกำหนดอายุไมเลจ หนึ่งหมื่นกิโลตามกำหนด บาดนี้สิได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเด้อครับเนาะ เหล้าบ่กินยาบ่สูบ งดเหล้าเข้าพรรษาว่าซั้นว่า มันก็เลยตังก็สิเหลือๆแหน่ ก็สิได้ของดีแหน่จักหน่อย Full Synthetic ว่าซั้นนะ Valvoline Max Life พู้นเด้ เอ้อ โอ้ อิหยังก็แพงเนาะ มีแต่แนวแพงๆ ประหยัดได้ก็ประหยัด อ่ะ ประหยัดค่าแรงได้จักห้าหกร้อยก็ยังดีเนาะครับเนาะ เอ้า ก็มื้อนี้ก็สิมีเปลี่ยนถ่ายเฟืองหน้านำเนาะครับเนาะ พอดีว่ารถผมมันเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะครับ Fortuner สองพันสิบสอง ขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time ครั้งที่แล้วเปลี่ยนเกียร์ transfer ไปน้ำมันเกียร์ transfer มางวดนี้อ่ะเหลือน้ำมันเฟืองหน้า เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแพงเนาะครับ ลิตรหนึ่งสองร้อยหกสิบบาท เอาทีละอย่างครับ เงินบ่พอ มื้อนี้จัดเฟืองหน้า งวดหน้าเอาเฟืองท้าย เอาส่ำนี้ซะก่อน
ส่วนฝักบัวเป็นไง มองเห็นไหม ฝักบัวโอเค ฝักบัวน่าจะโอเคอยู่นะครับ ฝักบัวน่าจะโอเคอยู่ ฝักบัวยัง ยังใสๆอยู่นะ คิดว่า ดูหน่อยดิ น้ำมันเครื่องยังไงก็แล้วแต่นะครับ ขอให้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย เป็นของแท้เท่านั้นนะครับ เป็นของแท้เท่านั้น เพราะว่ามันจะมีผลต่อฝักบัวด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้สภาพฝักบัว เท่าที่มองเห็น โอเคอยู่ ทีแรกว่าจะซื้อน้ำยาผสมฟลัชชิ่งมาใส่เพื่อจะล้าง แต่มันไม่มีขายก็เลย ไม่ได้ซื้อมา ส่องไฟดูก็โอเคนะ ยัง ยัง ยังไม่ตัน ยังไม่อะไรก็โอเค สำคัญสุดเครื่องจะพังก็เพราะฝักบัวเนี่ยครับ ถ้าฝักบัวตันก็เรียบร้อยครับ พวกตระกูลเครื่อง หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี Toyota Vigo Toyota Vigo Champ Fortuner อะไรประมาณนั้น อ้าว สิ้นสุด อ่า อันนี้ หกบวกหนึ่งนะครับ หกลิตรบวกอีกหนึ่งลิตร ใส่เข้าไป โอ้ มันใหม่ด้วยนี่เนาะหอม
ผม เหมือนเสียงน้ำอะไร ลืมปิด ลืมขันน็อตหรือเปล่า นี่ขันแล้ว นึกว่าลืมขันน็อต อ่าง ใส่เข้าไปครับ รถผมใส่อยู่ประมาณ หกจุดเก้า ลิตรนะครับ หกจุดเก้า ลิตร เพราะนั้น ผมใส่หมดเลยครับ เจ็ด ลิตรครับ เหลือไว้ ร้อยซีซี ไม่รู้เหลือไว้ทำไม ใส่แม่งไปเลย เพราะว่า ทดสอบมาแล้วครับ เกินได้นิดหน่อยครับ แต่อย่าขาดครับ ถ้าขาด แล้วฝักบัว ดูดน้ำมันขึ้นมาไม่ได้ อันนั้นน่ะ ปัญหาใหญ่ครับ เกิน นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร ผมทำอย่างนี้มา สองแสนสี่หมื่นโลแล้วครับ อืม นี่ นี่ ของแท้ ของแท้ หมื่นโล แป๊บเดียว หมื่นโลก็ ตั้งแต่ไหน ตั้งแต่ เมษา เอา ตั้งแต่เมษานะฮะ สงกรานต์ก่อนสงกรานต์ ก่อนสงกรานต์เมษาก็เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด สี่เดือนครับ สี่เดือนหมื่นโล สี่เดือนหมื่นกิโล ก็ ถือว่า เอาเรื่อง นี่ครับ หกบวกหนึ่ง หนึ่งลิตร เวลาซื้อเนี่ยมันจะ ติดมาเลยครับ เขาจะ นั่นมาเลยแถมมาเลย สำหรับเครื่อง หนึ่ง เค ดี สามพัน ซีซี หรือ สอง เค ดี สองพันห้าร้อย ซีซี ใช้เท่ากันครับ ใส่เข้าไป หมด ไม่เหลือ อืม เหลือไว้ทำไม ป๊าบเข้าไป เอากัน อ่ะเรียบร้อย ปิดฝา นี่ นี่ เดี๋ยวชักกันวัดดูหน่อย เป๊ะ อ่านวัด สี นะ พอดี เป๊ะ เกินมานิด เดียว เกินขีดมานิดเดียวครับ เอาเนี่ยมาเห็นหู จึกเรียบร้อย เสร็จสิ้นกระบวนความ ส่วนน้ำมัน เฟืองหน้า เอาไว้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวหาหกเหลี่ยมก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ประหยัดได้อีกหลายร้อย สวัสดีครับ